เรื่องจริง Night Life ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า Lazada
คุณผู้ชมครับเราคุยถึงเรื่องของพญานาคไปแล้ว เรื่องท้าวเวสสุวรรณไปแล้ว เรื่องการสวดมหาจักรพรรดินะครับ เรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้มาถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าพี่ป๋องถ้าเกิดถ้าสมมตินะถ้าไม่เรียกว่าเซียนพระ
ครับ
มีชื่ออื่นไหมสำหรับอาชีพนี้
จริงๆแล้วอ่ะเซียนเนี่ยเหมือนแบบมันเหนือเมฆนะเดินไปนี่
ก็ใช่ก็
<laughs> เดินบอก
ก็ใช่สิ
เดินบางทีเดินไปตลาดอ่ะเขาไอ้เซียนป๋องมาแล้วโอ้โหเรานี่อายมัน มันน่าจะเรียกเป็นอาจารย์หรือเป็นครูหรือผู้รอบรู้
เออพี่พี่ป๋องชอบอาจารย์มากกว่าไหม
ผมชอบอาจารย์
ผมว่าถ้าคำว่าอาจารย์มันดูอลังการกว่านะ
เพราะแต่ตอนนี้มันเซียนแบบว่าเซียนนี่มันเป็นได้หลายอย่างนะไอ้นี่เซียน เซียนพนันเซียนเซียนมวยเซียนเซียนพระเขาก็เรียกอ่ะเขาก็เรียกทุกวันเนี่ยบอกเซียนพระเซียนพระคบไม่ได้รู้ได้ไงคบไม่ได้
ใช่
ทำไมผู้ใหญ่คบเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหม คนมีความรู้เราน่ะภาคภูมิใจว่าจบป หก
อ่ะ
แต่คน ปริญญาโทปริญญาตรีนักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพูดได้เลยเต็มปากแล้วทุกวันเนี่ย
ครับ
พระที่ผ่านมือผมไปไปอยู่กับพวกผู้ใหญ่นักสะสมเนี่ยเยอะมากอ่าเราคุย
ถ้างั้นณวันนี้เลยมาคุยมาเรื่องเจนไนของเราเนี่ยพี่ป๋องบอกเลยว่าขอให้เรียกตัวเองว่าอาจารย์ป๋อง
อาจารย์ได้
พี่ป๋องอธิบายหน่อยสิ
ครับผม
อันนี้เป็นตั้งแต่เด็กจนโตผมโตที่นิวยอร์กผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาซื้อขายพระเครื่อง ถึงเรียกว่าเช่าทำไมไม่เรียกว่าซื้อผมเคยบอกว่าผมขอซื้อแล้วเขาบอกว่าจะเช่าเหรอผมบอกผมไม่เช่าผมอยากจะได้เป็นเจ้าของเลย
คือเช่าเดี๋ยวจะหาเดี๋ยวต้องเอามาคืนเดี๋ยวต้องเอามาคืนนะ
เออเดี๋ยวต้องมาคืน ทำไมต้องเช่าพี่
เดี๋ยวพูดให้ฟังนะคือการเช่าเนี่ย การซื้อขายเนี่ยมันจะเป็นการซื้อ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ซื้อขาย แต่พระเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมันที่สูง
อืม
เป็นตัวแทนขององค์พระมหาพุทธเจ้า
ครับ
เลยเราเปลี่ยนเป็นเช่าผมถึงได้บอกว่าเป็นเช่าแลกเปลี่ยนทำไมพระจึงแลกรถได้แลกบ้านได้แลกที่ดินได้แลกนาฬิกาได้ นี่ไง พระเครื่องมันสูงกว่าพระเครื่องนี่สูงกว่า
อ๋อก็เลยใช้คำว่าเช่า
ก็จะเอาการเป็นเช่าถ้าเป็นซื้อขายมันเหมือนจะ ลด ความศรัทธาความศรัทธาของพระเครื่องเนี่ยมันต้องเหนือกว่าการซื้อขายคือเป็นสมบัติ
อืมอืม อืม
ที่มีมูลค่าเพิ่มที่สะสมแล้วมีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
แล้วเป็นสิริมงคลกับผู้ครอบครองเพราะวัตถุมงคลแต่ละองค์เนี่ยมีอายุสมัยอยุธยาอย่างสมมุติว่าซุ้มกอมีกูแล้วไม่จนใครก็อยากจะได้คำนี้เพราะมีใบลานเงินจารึกไว้เสร็จแล้วพระเนี่ยสะสมแล้วมีมูลค่าเพิ่มด้วยเป็นทรัพย์สินที่สะสมมีมูลค่าเพิ่ม
อืม ครับพี่ อืม ผมถามพี่สองคำถามแต่พี่ต้องตอบนะอันนี้อยากรู้จริงๆส่วนตัวตั้งแต่
อืม
เช่าใช้คำว่าเช่าเช่าพระมา ราคาสูงสุดเท่าไหร่และเป็นพระอะไรพี่
คือที่เช่าพระมาก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังสูงสุดที่เช่าก็มีถึงสี่สิบห้าล้าน
สี่สิบห้าล้านเหรอพี่
อ่า มีหลายราคาอย่างล่าสุดก่อนที่เช่าพระรอดก็ยี่สิบล้านสมเด็จนี่ก็มีสิบกว่าล้านมีเยอะมีบ่อย แต่ ถ้าอยากชมเดี๋ยวจะมาให้ชมองค์สี่สิบห้าล้านเนี่ยวันนี้ติดมาให้ชม
คุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะมีโอกาสได้สัมผัสกับวัตถุมงคล <laughs> ที่มีมูลค่ามากกว่าบ้านผมอีกเหรอพี่
ครับ
ผมขอดูใกล้ๆได้ไหม
ได้
เอามา อันนี้เท่าไหร่นะพี่
องค์องค์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่เท่าไหร่
สี่สิบห้าล้านนะ
อันนี้ดูด้วยกันเลยนะครับ
นี่เป็นแค่ยังไม่ไม่ใช่ top นะ top จริงๆนะ พิมพ์ใหญ่นะเป็นร้อยล้านนะ
จริงเหรอแล้วมีคนซื้อไหม
ครับ มี
ไม่มีคนซดมีคนเช่า
อันนี้ มีเนี่ยมีคนขอผมเยอะแล้วผมไม่ได้ขายผมจะเก็บไว้
ครั้งแรกในชีวิตมาขอดูหน่อยสิสี่สิบ
เอางี้ดีกว่า เราเล่นพระมาเนี่ยตกสามสิบปี
ครับ
ชีวิตเนี่ยเคยไปไหว้วัดระฆังกราบอาราธนา สมเด็จพุทธจารย์โต
อืม
ถ้าลูกมีบุญวาสนา ลูกอยากได้สมเด็จวัดระฆังสวยๆสมบูรณ์สักองค์โอกาสของลูกเนี่ยคือเงินทองก็ไม่ค่อยได้มีใช่ไหม
อืมอืมอืม อืม
บัดนี้ไปกราบแล้วกราบไอ้ เสากุฏิที่อยู่บนพิพิธภัณฑ์น่ะก้อนเท่านั้นน่ะก็ไปขอวันนั้นน่ะ
อืม
และณวันนี้เราได้ เนี่ยคือคำอธิษฐานสำเร็จ
มา ครั้งแรกของผมเลยนะครับ
อยากจะคุยให้ฟัง
มั่นใจว่าหลายคน
ทุกอย่างทุกอย่างที่จะมาถึงวันนี้มีที่มาที่ไปหมดอยู่ที่วาสนาอยู่ที่บุญวันนี้ผมถือว่าคุณพีเคกับท่านผู้ชมทางบ้านนะมีบุญได้ดูสมเด็จวัดระฆัง องค์สวยๆสักองค์นี่เขาเรียกพิมพ์ฐานแซมและเป็นพระที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ที่สุด ผมจะได้มาไม่ได้ไม่ไม่ได้ง่าย พระองค์นี้ ผมได้จากผู้ใหญ่คนหนึ่งของประเทศไทยเลยที่ท่านเมตตาให้ผมเจ้าของพระองค์นี้ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะ
ครับ
คุณพีเค จะเอาเงินไปทำบุญเท่านั้นเอง
พี่เดี๋ยวก่อนนะ พี่ป๋องจะบอกว่าในมือผมตอนนี้เนี่ยองค์นี้เลย
ครับ ครับผม
นี่คือสี่สิบห้า
สี่สิบห้าล้าน
สี่สิบห้าล้านล้านล้านบาทเลยนะ
ครับผม นะครับ
ครั้งแรกในรายการ
โดยมากเขาจะไม่ให้ใครดูเพราะเวลามันพระหล่นหรือพระตกเนี่ยความรับผิดชอบมันจะอยู่กับคนถือ
<laughs>
ไม่ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรสวยไหมอ่ะคุณดูดิ
สวยพี่
ความงดงามของพระอ่ะคุณพีเค งามงดงาม
พี่พี่อธิบายหน่อยว่า มูลค่าของพระเนี่ยจะให้สี่สิบห้าล้านหรือว่าใช้สิบล้านเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ไหน
มันขึ้นอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ความคมนะเนี่ยซุ้มไม่มีกระเทาะเลยลายเส้นฐานแซมเนี่ยเห็นไหมขึ้นหน้าตักเนี่ยขึ้นเลยเห็นไหมขัดตมาดเนี่ย เราจะดูว่ามีตำหนิไหมแล้วก็มีแหว่งมีก้อนตรงไหนพระองค์นี้นะเกศสมบูรณ์ที่สุดแล้วมือไม้เนี่ยไม่มีกระเทาะเลยเส้นแซมชัดเจนคือคำว่าฐานทุกฐานเนี่ยคือเราดูเนี่ย จะไม่มีการดูไม่มีซ่อมด้วยนะสวยไหม
สวย
เนี่ย ช่วยจนผมไม่กล้าห้อยอ่ะ
ไม่แต่ แต่ผมดูไม่ออกอะพี่แต่ผมแต่ผมจะแค่บอกว่า
เนี่ย เนี่ย
อ่ะคุณผู้ชมเก็บไว้เก็บไว้นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะได้
แล้ว เออ
ได้จับพระสี่สิบห้าล้าน โอ้ยผมทำงานในชีวิตจึงไม่ได้เลยพี่
จริงๆ จริงๆแค่นี้ก็แบบถือว่าเป็นมงคล เนี่ยคือการ สวดมนต์ท่องภาวนาคาถาชินบัญชร นะก็คือเป็นคาถาขององค์สมเด็จพุทธจารย์โตนี่ก็คือเป็นตัวแทนที่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าวัตถุมงคลที่ท่านสร้างเนี่ยจะเป็นมงคลแก่ผู้ครอบครอง
อืม งั้นแสดงว่าในเนี่ยในกล่องดำทั้งหมดของพี่เนี่ย นี่ของพี่ทั้งหมดเลย
นี่ ของผม
พี่เวลาพี่จะเก็บของตัวเองอ่ะ พี่เลือกยังไง
ผมก็จะเลือกพระที่ดูง่ายและเป็นพระที่สมบูรณ์
อืม
คือในวงการพระเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าป๋องสุพรรณเนี่ยมันไม่เล่นพระหักไม่เล่นพระซ่อมไม่ต้องไปขายมันผมไม่ซื้อพระหักพระชำรุดผมไม่ซื้อเพราะว่าผมขี้เกียจเอามาเป็นภาระแต่ขายได้ไหมเขาซื้อขายกันได้นี่พูดแบบซื้อขายเลยนะ
อืม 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 อืม
ต้อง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 เอาพระขึ้นมา
พี่ผมดูยังไง
ต้องใส่มือ เอาละวันนี้จะสอนให้เป็นเซียนพระสักคนหนึ่งวะ
ขอโทษผู้ชมด้วยนะครับผมไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมไม่เห็นอะไรเลย
เห็นไหมเอาเอาขึ้นเอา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 สองแล้วก็เอามือขึ้นไป
หรือผมไม่มีบุญ หรือผมไม่มีบุญ
เห็นยังเห็นยัง
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าแล้วคุณก็โฟกัสเอา
อ๋อ
ดูความสวยงามดูความลึกซึ้งดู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 ว่าเนื้อหามวลสารที่เขาสร้างไว้มันเก่าไหมคุณดูว่าเก่าไหม
อ๋อ
อ่ามันไม่เหมือนพระใหม่ๆ
พี่ป๋อง ผมเห็นคนทำอย่างนี้มามาทั้งชีวิตเลยนะไม่เคยรู้ว่าเขาดูอะไรอ่ะนี่พูดจริง
นี่แหละเขาดูเขาดูความเรียบร้อยอ้าวเดี๋ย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 วดูนี่เอานี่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 วันนี้พระสำคัญองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรง
เอาตอนนี้เลยอ๋อ พี่ ทำไม ครับ
ทรงสร้างไว้ ตั้งแต่ปีศูนย์แปดถึงปีหนึ่งสาม
ครับ
เนี่ยคุณลองคิดดูดิเนี่ยสร้างไว้น้อยจำนวนจำกัดปีแรกรุ่นแรกปีแรกของท่านองค์หลายๆล้านนะ นี่เอามาให้ท่านผู้ชมชมไม่ใช่ต้องการแบบมาเผยแพร่หรือเอามาจำหน่าย
พี่ป๋องครับในถาดสีแดงตอนนี้เอาแค่มูลค่านะตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบองค์มูลค่าเท่าไหร่พี่
ครับ ร้อยล้านครับ
ร้อยล้าน
ครับผม
ข้างหน้าผมนี่ร้อยล้าน <laughs> ขออนุญาตถือแล้ววิ่งออกได้ <laughs> ร้อยล้านสุดยอดมาก
คืออยากโชว์ อยากโชว์ซึ่ง ป๋องสุพรรณเนี่ยไม่เคยมีโอกาสมีพระดีๆ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินครอบครัวที่ยากจน
อืม
ครั้งหนึ่งอยู่ในชีวิตในสังเวียนวงการพระมา
ครับ
ก็จะสร้างสร้างพระหรือว่าทำบุญกุศลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการ ทำให้กับส่วนรวมให้มากที่สุด
อืม อืม
และเป็นการจรรโลงสืบทอด รักษา เกียรติของนักเล่นพระทุกคนที่เล่นพระดี
อืม
ให้เพราะเขาเชื่อเราเขาศรัทธา
ครับพี่
คุณพีเคเขาโทรมาซื้อเนี่ยเขาศรัทธาในความ ความจริงใจความซื่อตรงกว่าอาชีพของเราไง ทุกอาชีพถ้าซื่อสัตย์ยุติธรรม
อืมอ่ะจริงพี่
ใช่
ไม่จริง
จริงไหมเหมือนนักเลงนักเลงก็อยากเป็นแต่นักเลงต้องมีคุณธรรม
จริงพี่
อ่าเราเป็นเขาบอกเซียนพระ อ่ะเราเป็นอาจารย์เรื่องพระเราสามารถอธิบายให้เขาได้ว่า พระคุณเก๋เก๋อย่างไร
เวลาพี่เจอพระปลอม พี่ดูออกดูออกเลย
คือการวิธีดูพระเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะ ไม่ไม่ไม่ใช่มาคุยในรายการหรอก
อืม
มีล่าสุดน่ะมาจากระยองอุ้มลูกมาด้วย แล้วจูงลูกมาอีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วกระเป๋าอะ กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้าแบบตลาดนัดน่ะเขาใส่พระมาหมดเลย
อืม
เพราะเขาดูรายการที่ผมออกเขาดู YouTube อะว่าผมรับซื้อ
อืม
ซื้อดีซื้อว่าดีก็มาเลยต้องเจอพี่ป๋องคนเดียวอุ้มลูกแกเปิดพระมาเนี่ยเป็นพระเกจิพระใหม่ๆแบบไปงานฝังลูกมิตรทำบุญอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
เราเห็นเนี่ย พี่ เนี่ย ลูกค่าเทอมลูกก็จะถึงอะไรเงี้ยลำบากมากถึงต้องเอาพระทุกคนห่วงนะที่มา ที่มาที่สถาบันห่วงพระหมด
อืม
ไม่อยากขายหรอกจำเป็นจะต้องมาขายหนึ่งเดือดร้อนค่าเช่าถึงลูกก็จะกินค่าเทอมอะไรต่างๆเราเห็นพระเขาเนี่ยเราไม่เอาเลยนะ พี่เอาไว้เลย
อ๋อ
เราให้เราต้องให้ตังค์เขากลับบ้านน่ะบอกเนี่ยเอามาจากระยองให้ไปสองพัน
อืม
พี่เอาพระไว้องค์ไม่เอาหรอกไอ้น้องเอาไปเหอะพี่เออ
อ๋อเก็บไว้เลยแล้วพี่ให้ไปสองพัน
ให้ไปสองพันมีอย่างนี้บ่อยอยากจะเล่าให้ฟังพิษณุโลกสองคนผัวเมียมา มีพระบูชาแม่ทิ้งไว้ให้องค์สมัยอยุธยาแค่นี้ ประมาณสักสามนิ้ว หวงมาก พระเนี่ยขายได้สี่ห้าพันอ่ะจำนำพี่ไว้ก่อนหมื่นห้า ผมมาถ่ายแน่นอน เสร็จแล้วอะจำนำไว้แต่พระเนี่ยมันก็ขายได้สี่พันสำหรับอาชีพเซียนพระกูต้องกำไร
อืม
กูต้องกดขี่มึงต้องเอาเปรียบมึง
อืม
ไม่ใช่ เองอย่าไปทำมาหากินจริงเอาไป ผมก็ยังไม่รู้ว่ามึงจะทำจริงหรือเปล่าเอาช่างมันเราก็ไม่ได้เดือดร้อน
พี่ให้ไปเท่าไหร่
ก็หมื่นห้าตามที่เขาขอแล้วพระอยู่กับเรา
เหรอ อ่า
อาจจะเล่าให้ฟัง
เออ
ก็ตั้งไว้บนหิ้งที่หลานนะก็ไหว้บูชาไปจนลืมแล้วต้องหลายปีวันดีคือดีมาทองพ่อเมียเนี่ยได้เงินพี่หมื่นห้าเนี่ยหนูชีวิตหนูดีขึ้นได้ขายไอ้หมูปิ้งไก่ปิ้งอ่ะ
อืม
มาถ่ายพระเขาคืนอ่ะ
หมื่นห้า
เออ
อ๋อเหรอ
อืม
คือตอนนั้นพี่กะว่าโอเคละลายแม่น้ำไปไม่เป็นไรถือว่าช่วย
อันเนี้ยอ่าคือเราก็ได้พระบูชาพระแท้ช่างมันแต่ว่าแพงหน่อยแต่เราช่วยให้เขาถ้าเขาคิดทำมาหากินจริง
อืม อืมอืมอืม
ทุกวันนี้ยังติดใจอยู่คนแต่คิดว่าไม่ไม่อยู่แล้วเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุมาก ออกรายการแฟนพันธุ์แท้ปุ๊บออกใหม่ๆนั่งอยู่ร้านเขามาเลยเขาเดินตรงมาหาผมเลยเขาหยิบพระผงสุพรรณมาองค์และแกก็ ทิ้งพระไว้ให้บอกพี่เอาสี่หมื่น เราให้เขาสี่หมื่นอ่ะแต่พระผงสุพรรณองค์นั้นเราเราตอนนั้นเราปล่อย
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่พี่
ให้เช่าได้ต้องต้องมีสามสี่แสนติดใจอยู่ทุกวันเนี่ยอยากเจอป้าคนนี้ อยากจะเอาเงินคืนคืนเขาบางส่วนที่เพราะเราได้
อืมอืม
กำไรพระองค์นี้เยอะตอนนั้นเรามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆด้วยอันนี้คือความเขาศรัทธาเรา
อืม
เนี่ยความศรัทธาเราต้องรักษาไว้จนทุกวันนี้ไง
อืมอืม
จนผมตายอ่ะผมก็จะรักษาเครดิตหรือว่า ความรู้ความสามารถที่ผมมีที่ผมจะให้ความรู้ท่านผู้ชมก็ได้หรือนักสะสมก็ได้ ผมเนี่ยไม่เคยห่วงวิชานะถามผมได้หมดถ้าผมรู้ผมบอกหมด
อืม เอาอย่างนี้พี่ตอนนี้คนดูทางบ้านของเราเนี่ยทั่วประเทศดึกๆคืนวันเสาร์แบบนี้เริ่มมองหิ้งพระแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นสมบัติตกทอดมาหรือเปล่าหรือมันจะได้เป็น่หมื่นได้เป็นแสนหรือเปล่าเอาอย่างนี้
ใช
ถ้าเขาไม่มาเจอพี่ป๋องณตอนเอาสมมติอยู่ภูเก็ตณตอนนี้เลยเนี่ย
ครับ
เขาสามารถดูยังไงได้ไหมว่าเฮ้ยพระองค์นี้แท้มีมูลค่ามีราคาให้ให้เช่าซื้อได้
แนะนำก็เข้าไปที่เว็บไซต์เว็บไซต์สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลจะมีพระแท้ลงไว้เยอะมากว่ารูปแบบต่างๆแล้วก็
อืม ครับ อืม
ส่งรูปมาบางส่วนก่อนอ่าแต่ถ้าเป็นพระที่เข้าอยู่ในเกณฑ์ตามหลักสากลนิยมเราจะติดต่อกลับไป
ให้พี่
แล้วก็มาพูดคุยกันได้อะไร
สมมุติถ้าเจอพระปลอมสมมุตินะผมเดินไปพี่พี่ป๋องครับอ่ะ องค์เนี้ยผมขอแสนหนึ่งแล้วพี่รู้อยู่ว่าเป็นพระปลอมพี่จะพูดยังไงให้
ก็ก็จะบอกว่าพระอันเนี้ยมันยังไม่ถึงยุคแล้วมันยังไม่ไม่ถึงยุคแล้วมันเป็นพระ <laughs> คือถ้าเป็นพระถึงยุคถึงสมัยตามที่ท่านสร้างสมมติเป็นพระ สมัยที่ท่านสร้างอยู่เนี่ยพิมพ์คือพิมพ์มันไม่ถูกนะอะไรเงี้ยเป็นพระยุคใหม่ที่เขาทำแบบไอ้นี่ขึ้นมา
บอยเขาลอยร้อยปี
เออคือเขาบอกว่าคือพระเนี่ยเป็นพระสร้างขึ้นใหม่เราก็บอกเขาเขาจะได้ไม่เสียใจอะบางทีแบบหัวใจมันหล่นแล้วบอกพระ
ครับพี่ เข้าใจ เอาอย่างนี้งั้นแสดงว่า
เดี๋ยวนี้คนเจอผมไม่กล้าพระพระให้ผมดูนะ
ผมก็ไม่กล้า
คือเขาบอกเขากลัวเก๊อะเขาค่อยมาต้องหลายสิบปี
เอาอย่างนี้ ถ้าเจอครั้งต่อไปนะแล้วก็บอกว่าพระยังไม่ถึงยุค
นี่ ผมเจอหลายคนนะหลายคนบอกแหมไม่กล้าให้พี่ป๋องดู <laughs> คือดูเก๊แล้วหัวใจมันหล่น
อืม
แต่ผมก็จะบอกความจริงคุณจะได้รู้เป็นแนวทาง
อ่า
อ่าคือบางทีเก็บไปตกถึงมือลูกถึงหลานโอ้โหพ่อกูเก็บอะไรไว้ให้กูวะเนี่ยอย่างเงี้ยมีหลายคนนะ
อืม งั้นแสดงว่าอดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันก็มีคนพยายามเช่าซื้อพระปลอมเยอะ
ครับ
เพียงแต่ยุคนี้เรารู้มากกว่า
อ่ายุคนี้ทำยากยุคนี้การการเช่าก็มีสติในการเช่าในการสะสมให้มีสติ
อืม อืม
นึกซะก่อนเลยว่าถ้าพระหลักล้านน่ะเขามาขายคุณพีเคหลักพันน่ะมึงต้องเตรียมเลยว่ากูโดนต้มแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่ะทำไมเขามาขายคุณน่ะร้านพระสนามพระเยอะแยะเขาก็ไปขายเขาได้ตังค์อ่ะ
ครับผม
อย่าไปเชื่อก็เนี่ยอย่าเล่นพระด้วยหูต้องดูด้วยตา
อ่ะ
คือการเล่นพระเนี่ยอย่าซื้อพระเมื่อพบค่ำสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ซื้อพระเมื่อพบค่ำไม่มีแสงไฟส่องไม่เห็น
อ่าโอเค
อ่ามันมืดสลัวสลัวเกิดความโลภ
อย่าซื้อพระเมื่อพบค่ำ
อย่าซื้อพระเมื่อพบค่ำอย่ารูปคำพระเถือถูเหงื่อเอาพระเขาเนี่ยมาถูมาขัดนะเออเดี๋ยวนี้ไปถูก็ตบเอาสิ พระเขาสึกอ่ะเขาสมัยโบราณเขาก็ถูแหมโดนเหงื่อแล้วมันจัดจะดูให้แท้ คือพระมันไม่แท้ก็จะเอาให้แท้ได้อ่ะคือจะรูปคำพระถูเหงื่อจงเชื่อหูจะอย่าเชื่ออย่าอย่าอย่าเชื่อหูต้องดูด้วยตา
อ๋อ ครับ
คือจะไปฟังตำรา ว่าเขาเล่นมาเขาสร้างมาอย่างนี้อย่างนี้มันไม่มีอ่ะไอ้เนื้อเนื้อพิเศษนะเขาสร้างไว้วัดระฆังเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่ว
อืม
โอ้โหโบราณอย่างเงี้ยก็เขาไม่มีเขาสร้างเนื้อผงอย่างเดียว
อืม
อ่าอย่างกับผงสุพรรณเนี่ยแหมเขาสร้างเนื้อทองคำมันไม่มีจะทำไงอ่ะก็มีแต่เนื้อดิน
อืม
เออก็เนื้อชินสองอย่าง
เอาอย่างนี้ณตอนนี้แฟนรายการบอกว่าวันหนึ่งอยากจะเดิน ก้าวเท้าเดียวกับพี่ป๋องสุพรรณ
โอ้สบาย
จริงเหรออยาก
ง่ายมาก
บอกอยากจะบอกอะไรเขาพี่
คือง่าย คือการเล่นพระไม่ได้ยากตอนนี้มันเปิดมากเปิดเพราะว่า มีทั้งตำรามีทั้ง เพจเว็บไซต์ต่างๆศึกษาได้หมดเลยตอนนี้เข้าไป
ครับ
YouTube จะมีข้อมูลต่างๆมีคนบอกเลยอ่านตำรามีดูตำหนิผมเองผมก็ยังชี้ไว้บางองค์ที่ผมมีเวลาผมก็จะมาไลฟ์สดแล้วก็ชี้ตำหนิพระแต่ละองค์ถ้ามีอย่างเงี้ย
อืม
มาขายผม เอ
หรอ
อมาขายผมเลยไม่เป็นไรอย่างวัดระฆังเนี่ย มาเลย อย่าอย่า แต่ว่าคุณต้องยอมรับความจริง ในคำตอบที่มันตอบคุณ
ถ้าบอกว่าปลอมคือปลอม
อ่าคำตอบที่จะตอบคุณในวันนั้นน่ะ
อืม
แต่ถ้าคำตอบที่ออกมา แบบมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเนี่ย คุณก็ประสบความสำเร็จ
ครับพี่
คุณก็จะได้เงินคุณก็จะได้พระแท้ไว้ใช้
ครับพี่
นี่
คำถามสุดท้ายพี่การนับถือพระของมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยอยากรู้ส่วนตัวด้วยนะ ทำให้คน ประสบความสำเร็จได้จริงไหม
เอางี้ดีกว่า โบราณกาลเนี่ยปู่ย่าตายายเราตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่สมัยสุโขทัยทำไมถึงสร้างพระสร้างเพื่อเป็นสิริมงคลสร้างเพื่อ แล้วแต่เหตุการณ์สร้างเพื่อต่ออายุสะเดาะเคราะห์สร้างเพื่อไว้ใช้สร้างไว้ให้แจกผงสุพรรณมีใบลานทองจารึกไว้ว่า หากใครได้ใช้ใช้พาหุงทำน้ำมนต์ขี่จบเพื่อแคล้วคลาดทำคือเขียนไว้ให้ใช้อย่างชัดเจน แผ่นทองจารึกนี่อยู่ในพิพิธภัณฑ์พระนครนะ
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างไว้ให้เราว่าแล้วครั้งหนึ่งเรามีโอกาสได้สะสมของบรรพบุรุษได้สร้างวัตถุมงคลทอดทิ้งไว้ให้เราหนึ่งชิ้นเนี่ย มันเป็นอายุอยู่บอกบ่องอยู่ในตัวห้าร้อยปีหกร้อยปีถูกไหมอย่างซุ้มกอเนี่ยห้าหกร้อยปีอะ
ครับ
เราเป็นเจ้าของอะ มีใบลานเงินจารึกไว้ว่ามีกูแล้วไม่จนอ้าวนี่สิ่งที่เป็นสิริมงคลแล้วดีด้วยทุกคนที่พกพระซุ้มกอ ไม่ใช่คนจนเพราะว่าต้องมีเงินซื้อพระองค์เป็นล้าน
อืม อ่าใช่ อ่ะสุดท้ายนี้แป๊บนะพี่นะ
ครับ
ขออนุญาตถาดเนี้ยอยู่บนตักผมสักรอบหนึ่งหนึ่งร้อยล้าน ชีวิตนี้ไม่รู้จะมีโอกาสได้สัมผัสหรือเปล่า
นี่ งดงามมากนะพระทุกองค์
สวยพี่ ไม่คือถ้าเอาเรื่องความสวยงามสำหรับเด็กน้อยอย่างผมผมมองแล้วว่าสวยมาก
อย่างกับลีลาทุ่งเศรษฐี องค์แรกนะนะลีลายืนนั่นนะนั่นแหละเขาเรียกพระทุ่งเศรษฐี คุณได้ยินแต่ชื่อใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเม็ดขนุนลีลาทุ่งเศรษฐีกุทุ่งเศรษฐีที่กำแพงเพชร เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นพระที่หายากมาก
ครับ
องค์เนี้ยหกล้านนั่นน่ะ แต่คุณพีเคบอกซื้อรถดีกว่า
คุณผู้ชมครับปาฏิหาริย์พุทธคุณของพระเครื่องของมงคลเนี่ยมันจะมีจริงหรือไม่นะมันพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าเราคิดดีทำดีตั้งใจทำมาหากินแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นผมมั่นใจว่าทุกคนแฟนรายการของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมพี่ป๋อง
โอ้โหพูดได้ดีมากเยี่ยมมากเลยตบมือ
เอาอย่างนี้นะครับอย่างที่เกิดไว้ต้นรายการสำหรับแฟนเรื่องจริง Night Life ของเราเนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์จากพี่ป๋องด้วยแต่จะเป็นอะไรติดตามกันได้ในหน้า Facebook เรื่องจริงผ่านจอกันได้ตอนนี้เลยนะพี่ป๋องขอบคุณมากๆเลยนะครับได้ยินชื่อเสียงพี่มานานมากไม่มีโอกาสได้นั่งคุยได้สัมผัสเกินร้อยล้านแบบนี้มาก่อนขออนุญาตคืนครับขอบคุณพี่ป๋องมากเลยนะครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าฮะเรามีความพิเศษมานำเสนอจะเป็นอะไรติดตามได้หลังโฆษณาพักกันสักครู่เดียวครับ
เรื่องจริง Night Life.